ไปแล้วค่ะ ก็คือยังไงแม่
อืม
ก็เดี๋ยวมาสรุปในส่วนของ อี พี นี้ก่อนเนาะก็เหมือนที่เราพูดไปเลยว่า
ค่ะ
อี พี นี้เป็นแบบว่าเป็น อี พี ของการแบบว่าทำให้เห็นว่าไทม์กับกอย่าแม่งต่างกัน แต่เป็นเป็นในมุมมองของกอย่านะแบบทำให้กอย่ารู้สึกสับสนในใจของตัวเองว่าแบบ
อืม
อือ
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วกูคู่ควรหรือกูไม่คู่ควรวะนี่คือ
หือ
อืม
keyword เลยนะคำว่าคู่ควรเนี่ยคือเขาเน้นย้ำหลายรอบมากในใน อีพี
อืม
นี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็แอบทำให้กอย่าแอบไขว้เขวไปนะในช่วงแรกๆในในสี่ part แรกอะไรเงี้ยกอย่าแทบแบบเหมือนไม่เหมือนไม่เป็นตัวเองอ่ะดู
อืม
อือหือ
กอย่าแล้วรู้สึกแบบ เหนื่อยอ่ะรู้สึกแบบ
พยายามบีบตัวเองออกมา
อืมคือรู้สึกว่าแบบว่าตัวเองสับสนมากอะไรเงี้ยจนแบบมันอึดอัดมาถึงเราจนที่เราแบบว่าเรามองกอย่าเรารู้สึกแบบว่าโอ้ยทำไมมันดูอึดอัด
อืม
mood มันอึดอัดอะไรขนาดนี้วะดีดีเดชะบุญที่แบบว่ายังมีคนที่แบบว่าไปคลิกเขาให้แบบว่าเปลี่ยนมุมมองอะไรเงี้ยแล้วสุดท้าย
อืม อืม อืม
part สุดท้ายกลับมาได้เนาะคุณผู้ชมก็แบบว่า
อือหือ
ไฟเต็มที่แต่ไฟแล้วก็ยังต้องมาเจอ conflict ใหม่อีก
คอนฟลิกต์ใหญ่
conflict มาไม่หยุดเลยอะเหนื่อยอะเหนื่อยแล้วเนี่ยเป็นกอหญ้าเหนื่อยนะ
แล้วคือ
แต่ไม่ได้เป็นไงไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องเหนื่อย
กอกล้วย <laughs> กอกล้วยกออ้อย
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ
ไม่ เออ ไม่คือแบบว่าเนาะคุณผู้ชม conflict เก่ายังไม่หาย conflict ใหม่
อืม
มาแก้ว
ก็ตามมาอีกเนาะคุณผู้
มาแล้ว
เกล
ชม คือ อี พี นี้มันมันเปรียบเทียบจริงๆหลายๆหลายๆภาพอะเนาะหลายๆ moment อะไร
อืม
อือหือ
เงี้ยมัน มันทำให้เราเห็นความแตกต่างของของสองตระกูลนี้แบบ
อืม
แบบชัดเจนเลยเนาะในการใช้ภาพถ่ายทอดออกมา
อือหือ
เนาะ อี พี นี้ไม่แทบแทบจะไม่ได้มี conflict อื่นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีคู่รองมาเกมแกรมคู่รองมาแบบว่าเริ่ม่เปิดประตูแล้วนะ
ใช
อืม
สายสายตาคานิ้งแบบว่า
อ่ะ เริ่มรักแล้ว
ใช่ดูคันนิ้งแบบ
พี่กวิน
ดูชอบอะดูชอบแล้วอะ
ก็ชอบสิดูก็พูดอะไรเนี่ย
พี่กวินพูดอะไร อ่าฮะ
พี่กวินพูดอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
คุณผู้ชม
มาตัดกล่องเสียงหนึ่ง
เออ ไม่คือแบบว่าคู่รองเขามาแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็คิดว่า อี พี ต่อจากนี้น่าจะแบบว่ามี moment มาก
อ่าฮ
ใช
ขึ้นเนาะแล้ว
่
ะ
ก็ในส่วนของ อี พี หน้าคู่มันมา
อืม
คู่มันมาก็แต่รู้เลยอ่ะคือเปิดตัวมารู้เลยว่าไม่ชอบไทม์อ่ะ
อืม
และฉันว่าคู่มั่นอะชอบกอยา
สายตา
ชอบกอย่า
แต่ฉันรู้สึกว่าคู่มั่นอ่ะจะช่วยกอย่า
เนาะ
ไม่รู้สิ
แต่ว่าอี
รู้สึก
พี หน้าเหมือนเขาไม่ได้ plan ให้ไปเห็นตัวละครลับคนนั้นนะ
อืมในส่วนของของของทะเลใช่ไหมอี
อืม อืม
พี นี้ทะเลก็เปิดตัวมาอย่างน่าสงสัย
น่าสงสัยเนาะ
สงสัยเลย
น่าสงสัยแบบมากๆเลยว่า
อยู่ๆก็โผล่มา
มาเอาอะไรอ่ะ
มีมีจุดหมายแน่นอนมีมีโกลของตัวเอง
อืม
แต่ไม่รู้ว่ามันเอาอะไรอ่ะ
แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าโกโกที่ชัดเจนที่สุดของเขาคืออะไรแต่รู้ว่า
อืม
อยากจะมาแก้แค้นอ่ะอันเนี้ย
แต่ฉันว่าโกนึงคือเลยมาหาพวก
เนาะ
เออ
หาพวกแน่นอน
เพราะเพื่อจะล้มอ่ะ
หรืออย่างหนึ่งคือ มาเซียมกอย่ามาตีสนิทกอย่าเพื่อจะเข้าไป่ทำลาย
ใช
เอฟ โฟร์ อ่ะอันนี้ก็เป็นไปได้
แบบฟิลเป่าหูไงเนาะ
เออ
อืม
อือหือ
แบบยิ่งสนิทยิ่งแบบอาจจะไว้เนื้อเชื่อใจกันอะไรเงี้ย
ใช่แล้วคิดดูดิเจอกันแค่สองวันอะแต่
ใช่
อืม
กอย่าสามารถให้ไปส่งบ้านได้อะแปลว่ามันต้องแบบเชื่อใจกันมากแล้วนะ
อืม
ไม่ฉันว่าไม่ได้เชิงเชื่อใจเชิง feel แบบว่าไม่
อาสา
มันทำให้เห็นว่า
แบบคลิกกันอะ
คลิกเออ
ถูกโฉลกแบบว่าเราเป็นแบบว่าอยู่ในสังคมเดียวกันเหมือนเหมือนกันคล้ายๆ
คนเหมือนเหมือนกัน
อืม
กันมีอะไรคล้ายๆกันอะมันเลยคลิก
เนาะ
อืมเลิศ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 
กันคุยกันรู้เรื่อง
แล้วตรงนี้มันก็ยิ่งทำให้กอย่าแบบว่าแอบสับสนด้วยแหละ
อืม
เนาะคุณผู้ชมก็ในส่วนของ
เนาะ
อี พี นี้ก็คงแบบกดดันนิดนึงคิดว่าทุกคนคงจะรู้สึกเหมือนกันใน
กดดัน
mood ของ อี พี แรกๆพัด
อือ
part
พอ
หือ
แรกๆ
แรก
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาใจช่วยใน อี พี หน้านะคะคุณผู้ชม
ๆอืม
อือ
คุณ
ฮึ
หือ
แม่ต้องมาเจอเรา
คุณแม่เดี๋ยวเจอหม้อแกงค่ะ
แต่แต่ถ้าเอาเงินมาฟาดอ่ะก็คือยอม
ไปเลยนะ
ยอม
ไปเลย
เออไม่หรอกแล้วแล้วค่อยแบบไปคลิกกระทำทีหลังใช่ไหม
ยอมเลยเหรอ เนาะคุณผู้ชม
เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแบบ
อี พีนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
เออ
เราไปเลือก favorite scene กันก่อนว่า
ได้เลย
ใครมีซีนไหนประทับใจกันบ้างค่ะ
อือหือฉันเลือกก่อนก็ได้ฉันชอบซีนเปิดมาเลยที่แบบที่ครอบครัวที่ตัวของโรสลินอะมาที่บ้านของกอย่า
อืมอืม
ซึ่งรู้สึกว่าซีนเนี้ยมันแบบมันแฝงอะไรไปหลายๆอย่างเลยนะเกี่ยวกับในนั้นคือแบบโดยตัวที่แบบโรสลินก็คือแบบตั้งใจที่จะกันกอย่าออกโดยคิดว่าดูถูกกอย่าว่าคงเห็นแก่เงินแบบคิดว่าครอบครัวเนี้ยคงเห็นแก่เงินมากเลยสามารถเอาเงินอะมาฟาด
อืม อืม
อืม
ฟาดฟาดเดี๋ยวมันก็คงยอมแล้วก็ไปเองอย่างเงี้ย
อืม
แต่แบบแม่อะพอเห็นลูกตัวเองอะไม่ยอมอะ
อืม
ไม่ยอมกับเงินอะแม่ก็เลยช่วยแล้วแบบช็อตที่แบบสาดน้ำปลาพริกใส่อะ
อืม
เออเลิศ
โหโคตรเท่อะแล้วก็แบบ
เนาะ
จริง
ด่าต่ออะเลิศแล้วฉันชอบคำหนึ่งนะที่ซีรีส์พรามส่งออกมาคือความเท่าเทียมอะมันไม่มีจริงมันเป็นแค่เพียงคำพูด
ก็จริง ที่สวยหรู
อืมที่สวยหรูอะแต่จริงๆนะถ้าสมมติว่าหนังเรื่องเนี้ยจบอะเราคิดว่าคำคำเนี้ยน่าจะถูกลบออกไป
อืม
เป็นความเท่าเทียมที่ไม่ได้ความสวยหรูจริงๆก็คือเป็นความเท่าเทียมแบบจริงๆถ้าคอยากคู่ก็ทำได้ในเรื่องนี้
อืม เนาะคุณผู้ชม
จริงๆชอบมากอี
เนาะมัน
พี นี้
แล้วก็ขอขยี้เพิ่มในส่วนของซีนเนี้ยมันมันก็มีอะไรหลายๆอย่างเช่นแบบว่า keyword ของเขาว่าอีโก้เนาะ
อืม
มันมันก็แสดงให้เห็นว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ทุกคนแม่งก็รักศักดิ์ศรีทั้งนั้นอะไรเงี้ย
ใช
อืม่
แล้วก็ตัวแม่ไทม์ก็จะเป็นเป็นตัวแบบที่ทำให้เราเห็นว่าเราทุกคนน่ะมีคุณค่าในตัวของตัวเองอ่ะ
อืม
แล้วแม่ไทม์ก็แบบว่าจะเป็นตัวแบบทดสอบอ่ะเป็นตัวพิสูจน์พวกเราว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วอะเราจะเลือกอะไรอ่ะ
อืม
อือหือ
อืม
เนาะแต่ก็มันก็ชัดเจนแล้วว่าบ้านกอย่าเขาเลือกแบบว่าศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมี
ศักดิ์ศรี
keyword ที่แม่อีกว่าฉันก็จะคอยดูว่าไอ้ศักดิ์ศรีที่พวกเธอแบบเชิดชูที่พวกเธอเลือกกันเนี่ย
อือหือ
จะไปได้ขนาดไหน
มันจะไปได้ขนาดไหนเพราะว่าเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นเลยว่ามุมมองของสองตัวละครเนี้ยมันมันต่างกันมากเลย
อือหือ อือ
เพราะ
จริง
หือ
ว่าในมุมมองของของแม่เงี้ยที่เป็นนักธุรกิจอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มองผิดชอบชั่วด
ชอบ อื
ี ถูกผิดแบบว่าศักดิ์ทรงศักดิ์ศรีอะไรเงี้ย
อืม
มองแค่ผลประโยชน์มองแค่ผลประโยชน์จริงเพราะว่าการมาบ้านของแม่ครั้งเนี้ยก็มาเพื่อผลประโยชน์
ใช่
อือ
อืม
แบบชัดเจนมากเลยคือ
หือ
ใช่
อยากให้คนที่แบบว่าไม่คู่ควรกับลูกออกไปและอยากให้ลูกได้ในสิ่งที่ดีซึ่งมันก็เป็นเจตนาที่ดีของของคนเป็นแม่
ออกไป ของแม่
แม่
แต่แค่แบบ
แต่ how วิธีทำอ่ะ
มันไม่ถูก
ใช่
วิธีปฏิบัติอ่ะมันอาจจะดู
ต้อง
ไม่ make sense ไปหน่อยอะไรเงี้ย
รุนแรงไป แต่นาง
อืม
ที่มาดูถูกคนอื่น
อือหือ
อืมแต่นางก็บอกไว้ไงว่าอะไรนะ อะไรที่แบบ perfect อ่ะมันไม่มีอะไรเกินไปหรอก
มัน อืม
อือหือ
อืม
เนาะอ่ะ
อ่ะฉันฉันก็ได้อะ
อืม
ของฉันชอบตอนที่ตัวกอย่าคุยกับเลนตรงแบบว่าที่ขี่รถไปคุยกับข้างรถอะ
อืม อืม
อืมอืม
แล้วข้างหลังจะเป็น feel แบบว่าเหมือนสะพาน
สะพานข้ามแม่น้ำ
ใช
อื่ม
รู้สึกว่าตรงนั้นอะการจัดแสงจัดสีจัด compose แล้วก็จัดมุมกล้องโคตรดี
เนาะ ก็ดีเลย
แล้วเราตอนที่มองมองไกลๆแล้วเห็นทั้งรถเห็นทั้งตัวกอย่าและตัว
อืม
อืม
เลนแล้วก็ตัวข้างหลังตัว
อือหือ
อืม
ฉากคือโคตรสวย
อืม
สวยจริงๆค่ะถ้าดูถ้าดูที่เรา
อืม
react ก็คือเราเราว้าวกัน
ว้าวมากว้าวนั้นดี
ใช่ และตัวตรงคำพูดอ่ะมันก็เลยทำให้กระตุ้นตัวกอย่าด้วยว่า
แล้วก็ยาเนาะ
อืม
อย่าไปแบบว่า อย่าไปเอออย่าไปคิด
อย่าไปคิดสิอย่าไปลดค่าตัวเองส
ใช
อื่
ิ
ม
แบบว่าตอนที่มิลาพูดให้คิดถึงตอนที่มิลาพูดมันก็
อืม
อืม
เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แบบว่าทำให้กระตุ้นตัวกอย่าและทำให้กอย่า
อืม
กลับไปสู้
มาวันเกิด
อือหือ
อืม
อีกหนึ่งเหตุผลอันนี้คือที่เรา
เนาะ
อืม
ชอบเลย
พี่เรนก็ยังดีเหมือนเดิมคนดีคนเดิมของน้อง
เดิม
ความไมโครเวฟ
อ่ะ ฉันชอบซีนที่
พอมาแก๊ส
อยู่ในร้านร้านดอกไม้ซีนที่อะไรนะก็ย่าถามว่า
อืม
ของขวัญพิเศษของเธอคืออะไรใช่ไหมแล้วก็คันนี้ก็หยิบพวงกุญแจที่ก็ย่าทำให้แต่มัธ
อืม อันนี้ อ่า
อืม
ยมนู่นอ่ะแล้วคำพูดของคันนิ้งอ่ะพูดประมาณว่า ของไม่จำเป็นต้องแพงหรอกขอแบบ แบบใส่ความใส่ใจอะไรไปอ่ะแต่เขาก็เห็นเองเงี้ย
ตั้งใจ
อืม
มันเป็นคำพูดที่แบบ มันเออนะ
มัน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 เก็ต
มันคือเรื่องจริง
ใช่
อ่ะ
บางทีแบบเราอาจจะคิดมากไงว่าเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าการที่เราแบบพยายามทำในสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็เอาไปให้เขาอ่ะ เขาก็จะมองเห็นว่าแบบเราอะตั้งใจมาให้เขาจริงๆอ่ะ
อืม
อือหือ
ถึงแบบจะเป็นของที่แบบกระปิดกระปอยเขาของแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะในเมื่อเราตั้งใจจะเอามาให้อ่ะเขาก็ต้องแบบเห็นคุณค่าตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
ซึ่งเออซีรีส์มันโชว์ให้เราเห็นว่าแบบว่า
ชอบมาก
ไอ้งานวันเกิดเนี่ยไอ้ไอ้วันสำคัญอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันมันไม่ได้มันไม่ได้สำคัญที่พิธีการอะแต่มันสำคัญที่แบบว่านัยยะของมันอะจุดจุดมุ่งหมายของมันอะไรเงี้ยอย่างอย่างเช่นของกอย่าใช่ไหมที่แบบว่าเห็นของอะที่เขาตั้งใจจะให้อะมันสำคัญกว่าการที่แบบว่ามีคนมาร่วมงานเยอะๆมันสำคัญกว่าการที่แบบว่าจัดงานใหญ่โตอะ
อืม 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 อืม
อือ
อืม
แค่ของเล็กๆน้อยๆมันอาจจะมีค่ากว่าสิ่ง
หือ
เปลือกนอกอะที่เราเห็น
อือหือ
อืม
ก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ
แล้วในนั้นมันจะมีแบบอันหนึ่งที่คือก็คือรถยนต์ที่จอดอยู่
อืม
อืม
อื แบบที่อย่างที่เธอเทียบอ่ะก็แบบว่าของที่กอย่าให้อ่ะก็ดูแบบอาจจะมีคุณค่ามากกว่ารถยนต์ที่ตั้งอยู่ในงานก็ได้อะไรอย่างงี้
เนาะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของฉันฉันขอเลือกเป็นซีนที่แม่พูดนั่นแหละที่เอ้ความสมบูรณ์แบบอะมันไม่มีอะไรมากเกินไป
อืม
ตรงเนี้ยฉันชอบชอบตรงที่แบบว่ามันทำให้เราเห็น character ของแม่ชัดมากเลยว่าสุดท้ายแล้ว goal ของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็มันทำให้เราเห็นปมปมในตัวละครนี้ว่าตัวละครเนี้ยผ่านอะไรมาเยอะมากกว่าจะมายืนเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะในในเรื่องอะเนาะกว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้เขาผ่านอะไรมาเยอะมาก
อืม ใช่อืม อืม
ซึ่งฉันคิดว่าเขาจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าจะต้อง
อืม
flashback ให้เราดูว่าทำไมถึงจะต้องดูเหมือนเป็นคน anti เรื่องของความรัก
อืม
แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบว่าไม่เชื่อเรื่องของความรักเลย
อืม อืม
ดูมันดูเรื่องของความรักเป็นเรื่องที่ไร้ค่าแต่มองเรื่องของแบบว่าเงิน
อืม
มองเรื่องของแบบว่าอำนาจธุรกิจเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าตรงนี้คือเราอยากรู้ว่าทำไมอะไรเป็นจุด
อืมธุรกิจ อืม
background เป็นไง
เปลี่ยนเออ ซึ่งเรามองเข้าไปในตาของแม่เราก็สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด
อืม
ลึกๆในตาว่าแบบว่า
เนาะ
มันคนไม่มีอารมณ์อ่ะ
คนคนนี้ผ่าน คนคนนี้แบบว่าน่าจะผ่านหลายเรื่องราวหลายความเจ็บปวดมาเยอะมาก
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ซินดี้นะ พี่ซินดี้แบบว่าว้าวมากในการแสดงเพราะว่าการ
ว้าว
act ของเขามันไม่ได้เป็นการพูดเยอะอ่ะ มันไม่ได้มี dialogue เยอะแต่ว่าสามารถสื่อสิ่งที่เขาต้องการอยากจะสื่อออกมาผ่านสายตาแล้วก็มันมาถึงเราเราเราสัมผัสได้เลยว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้แม่งแบบว่า
อืม อืม
เก่ง
เจอเรื่องมาเยอะมากทำให้เราเชื่อเลยว่าเขาเป็นนักธุรกิจอ่ะ
อืม ใช่ คำพูดคำจาเนาะ
เขาแบบเออทุกอย่างมันดู act ไปไปในทางนั้นแล้วแบบมันสมบูรณ์แบบแล้วก็ในส่วนของพี่เคก็ขอพูดนิดนึงเพราะว่า
อืม
อี พี นี้ อี พี แรกเนาะก็ฉันก็รู้สึกว้าวกับการแสดงเหมือนกันฉันรู้สึกว่า
อือหือ
ออกมา อี พี แรกแต่ทำให้เรารู้สึกสงสัยได้อะออกมา
จริง
อี พี แรกแต่ทำให้รู้สึกแบบต้องต้องจับตาดูไอ้ตัวละครเนี่ยว่ามันมาทำไมอ่ะ
เพราะว่าแบบ
มีพิรุธนะ
เนี่ยแปลว่าเขาเก่ง
ใน เพราะว่าในตาเขาดูแบบ
มี
มี
เนาะ
พิรุธ
อะไรมีพิรุธมีแบบ
มีอะไรซ่อนอยู
มันม่ีความคิดอยู่ข้างใน
อืม
อืม
แต่เราไม่สามารถแบบรู้ได้ว่าความคิดนั้นคืออะไรอะไรเงี้
อืม
เขาอันนั้นไง
ยเก่งมากนะ
ฆ่าอารยา
ไม่ใช่
เขาเป็นพยูนเหรอ
ไม่ใช่หอแต๋วแตกอ่ะเฮ้ยขอขยี้เพิ่มอีกซีนหนึ่งได้ไหมซีนวันซีนวันเกิดซีนที่อยู่หน้าบ้านแล้ว
อืม อืม อ่า
อืม
แล้วลืมต
อุ้ยซีนั้น
อืมอืม
า
แบบ
ซีนนี้คือแบบว่าตาตึงเนาะก็อย่างที่พูดไปอีกแหละว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้สำงานวันเกิดไม่ได้สำคัญที่อะไรเลยสำคัญที่แบบว่า
อืม ไม่ได้สำคัญอืม
ตัวบุคคล
อืมสำคัญที่บุคคลสำคัญที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันไม่จำเป็นต้องมีคนเยอะอ่ะ
อืมแต่ มัน ใช่
มันขอแค่
คนสำคัญ
คนที่เรารู้สึกสบายใจด้วยเขาอยู่ตรงเนี้ยมันพอแล้ว
อืม ใช่
พอละ
สำหรับวันวันนั้นอะไรเงี้ยซึ่ง
จริง
แต่ได้เงิน
เออ
ไหมอะ
เงินถ้าได้เงินสักสองสามล้านเราก็ดีใจ
ไม่ ไม่แล้วก็จะบอกว่าฉันรู้สึกว่าซีรีส์วันเนี้ย mood แบบ สับไปสับมามากเลยอะ
จริงสับไปสับมาแบบ
ใช่
เดี๋ยว
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เครียดแล้วก็มาตบด้วยแบบว่าฮา
ตลกมุก
เดี๋ยวเครียดแล้วตบด้วยเฮฮาเดี๋ยวเครียดแล้วตบด้วยฮาเนี่ยคุณผู้ชมเราจะเป็นไบโพล่าจริงๆอะนะฮะคุณผู้ชม
จริง
น้ำปลาที่ว่าขาวก็ยังไม่ขาวเท่ากับอะไรเธออย่างอะ
แบบเออแต่แต่จริงๆว่าฉันรู้สึกว่า อี พี เนี้ย mood มันแบบสับสับแบบ
เนาะ
สับ
เออ
ให้เรา
เปลี่ยน
สลับไป
ดู
เร็วไปเลยอะ
สลับมาจริง
ให้เราดูแบบไม่ไม่เครียดหนัก
เหมือน
พยายามจะไม่ให้เครียด
ไม่ให้
แต่
แต่
เครียด
แบบ
เครียด
มันเครียดไง
เครียดแบบสุดแต่มันเครียด
เครียด
เราเครียดไงเรา
มันไปไม่ทัน
เออ
ดูเราเราอินไง
ไง
เนาะคุณผู้ชม อี พี นี้ก็จะประมาณนี้
อือ
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดกำลังปู
หือ
อือหือ
conflict ใหม่เนาะที่กำลังจะกำลังจะเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราคงจะต้องไปเอาใจช่วยทั้งตัวกอย่าตัวไทม์แล้วก็ตัวละครอื่นๆเนาะให้เขาแบบว่าไปสำเร็จใน
ค่ะ
goal ของตัวเองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็
อือหือ
ยังไงนะคะ ถ้าชอบ reaction ของพวกเรานะคะ อยากมาสนุกอยากมาฟินอยากมาวีกับพวกเราก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะสำคัญคือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ
ค่ะ
จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังไงนะคะ แบบว่ามีซีนไหนที่คุณผู้ชมรู้สึกประทับใจ
อ่า
หรือว่าอยากเมาท์มอยตรงไหนหรือว่าตรงไหนที่พวกเราตกหล่นไปเนี่ยก็คือคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเรา
ค่ะ
เราอ่านเลย
ได้ด้านล่างเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังไงนะคะ ถ้าวันนี้มีคำพูดไหนหรือว่าการกระทำใดดูอาจจะไม่เหมาะสม แล้วก็ดูรุนแรงไปเนี่ยพวกเราทั้งสี่คนนะคะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวใน อี พี หน้านะคะ อี พี ที่เก้า
ค่ะ
เรากลับมาเจอกันใหม่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ